กราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงห์นะ มื้อนี้บ่าวเตยพาพี่มาน้องมากิน มก หนึ่งปลาหนังเนาะหนึ่งปลาหนังสมุนไพรหรือว่าหมกปลา ปลาแบบว่าเป็นปลาหนังเนาะประเภทปลาหนังนี่บ่าวเตยไปซื้อมา ให้เบิ่งเลย เสียทาใหญ่ๆแล้ว ผักกะเพราก็มีแน่ คือเก่าละ ผักกะหล่ำ ผักสลัด ตอนนี้ตอนเช้าๆมากินข้าวกับบ่าวเตย อากาศดีๆเลย <laughs> ยามเช้า เอามา เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวนำบ่าวเตย บ่ว่ายาว <laughs> คำเข่าใหญ่ๆโอ้ๆคือเก่า อืม โน่นน่ะมันไหลมาเลย โอ้เสียงรถ เสียงรบกวนเนี่ยนะ น้าบ่าวเตยจำให้เบิ่งรถแน่ อืม เครื่องสมุนไพรที่เขาเอามาใส่ก็มี โอ้เขาใส่บวงอ่ะ <laughs> เครื่องสมุนไพรเขาที่เอามาใส่ก็มีอืม ข่า สีไข่ใบมะกรูด แล้วก็อัน ขาดบ่ได้ก็คือมะแคน <laughs> ของแสบรส อืม คำใหญ่โอ้เลยเนาะเนี่ย <laughs> อืม เนื้อมันหวานหนุ่ม แทบบ่ได้หย่ำเลย <laughs> เนื้อปลาน่ะ อืม อืม เนี่ย อืม คำใหญ่ๆโอ้อร่อย <laughs> น้าลูกโดนเท่าโอ้สุดยอด อืม ความ <laughs> ลูกละคำแล้วลูกโดด <laughs> อย่าลืมนะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวเตย ถ้าว่าพยายามบ่ท่านกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม <coughs> อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่า สุดยอด <laughs> อืม อ๋อ อืม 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 บ่วงใส่ใส่บ่วงฮะ อืม อืม หอมหวานนุ่มในปากขนาด ว้าว อืม อืม คำใหญ่ละ อืม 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 ตามลูกโดด อืม อันนี้เราเครื่องสมุนไพรมันโอ้สุดยอดละเนื้อปลาหนังเฮา อืมห้องใดห้องนี้บักตายอืมอืมอืม อย่าลืมเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เอาเนาะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าว่าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเตยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายกินก่อนอืมว้าหอมอ่ะอืมให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเลยได้ไกลๆแล้วอืมอืม